คืออย่างที่รู้กันวันที่ 19 กันยายนค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ย คือเขามีการประกวด Mr. and Miss Surgery Thailand 2022
เป็นเกี่ยวกับศัลยกรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ หนุ่มหล่อสาวสวยที่ได้ทำศัลยกรรมเนี่ยเขาไปประกวดกัน นี่ฉันเพิ่งรู้นะ ถ้าฉันรู้ก่อนฉันไปแล้วเนี่ย
<laughs> เหรอ
ใช
คุณมั่นใจว่าจะได้มงด้วย
่ ได้มงแน่นอน
<laughs> อุ๊ยพลาดนะพลาดรอปีหน้าละกัน
พลาดทีนี้สาวโอลีฟ
ค่ะ
อ่ะแม่ค้าขาย
โตเกียวเนยกรอบไหมคะ
โตเกียว คุณเป็นไรลิ้นเปี้ยเหรอ
<laughs> ไม่ก็ตามที่เขาบอกไง
อ๋อ ตามที่เขาบอก เธอเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลชื่อดัง เธอก็ได้ไปประกวดเวทีนี้ด้วย
ค่ะ อืม
โอ้โห เธอนี่เตรียมความพร้อม มีการซ้อมเดินไปเรียนการเดินมา
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ทำไมเขาตกอย่างเงี้ยน่ะ
คือต้องบอกก่อนว่าเธอเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูง 6 นิ้วเลยนะคุณ
ค่ะ
แล้วชุดเนี่ยคือมันค่อนข้างยาวอะยาวมาก ดูค่อนข้างลุ่มล่ามนิดหนึ่ง
ดูจากชุดก็คือแบบว่าผ้ามันเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ เนี่ย
แบบว่าเหมือนหางปลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอุ้ยตายแล้ว
แต่ว่าเธอรู้ไหมว่าชุดนี้เขาได้ inspiration มาจากคุณอิงฟ้าวราหะ
อ๋อมิสแกรนด์
ใช่เหมือนเขาเป็นไอดอลในใจของเธออะเธอก็อยากแบบอยากใส่ชุดแบบคุณอิงฟ้า
ค่ะ แนวนี้แนวนี้เนาะ
ใช่ อยากมงลงอะไรอย่างเงี้ยคือคุณอิงฟ้าต้องบอกก่อนว่าก็ใส่สีเขียวแบบนี้เหมือนกัน
อืม อ๋อเหรอคะ
เขียวมงลง เขียวมงลงอะไรประมาณเนี้ย
เธอก็เลยว่าถ้าใส่แล้วต้องมงลงแน่เลย
แน่นอน แต่ปรากฏว่าด้วยความที่ชุดมันรุ่มล่าม แล้วก็รองเท้าก็สูงจัดเนี่ย ก็เลยทำให้เธอเนี่ยเดินแล้วก็ขาพลิกล้มลงไปอย่างในวิดีโอนี้เลย
คือเป็นอุบัติเหตุที่เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม
ค่ะ เธอก็บอกว่าเธอเสียใจมาก เพราะว่าเธอเนี่ยเหมือนกับว่าเต็มที่กับการประกวดครั้งนี้มากๆเลย
ค่ะอุ๊ยแต่ว่ามีเพื่อนแบบนางงามใจดีนะแบบว่าช่วยเหลือด้วย
ใช่มีการช่วยเหลือกัน แต่ว่าก็มีชาวเน็ตนะ คือให้ความสนใจว่า แล้ว ผู้ที่ประกวดเสื้อแดงอ่ะทำไมเขาถึงไม่มาช่วยโอลีฟเลย
หมายถึงคนที่เดินก่อนหน้าคุณโอลีฟใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ คือเขามีการหันมาเห็นแล้วนะ แต่เขาไม่กลับมาช่วยคุณโอลีฟเลย
อ๋อชาวเน็ตก็เลยตั้งคำถามว่าเออทำไมไม่มาช่วย
ทีนี้คุณโอลีฟก็ได้ชี้แจงนะ เหมือนมีการแบบว่าโพสต์บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย คุณพี่เสื้อแดงเนี่ยเขาก็มีการหันมามองแล้วแหละ แต่ว่าพอดีว่าคุณเสื้อขาวเนี่ยเขาเข้ามาชาร์จไว้ก่อน
ค่ะ อ๋อแต่ณตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะแบบ The show must go on อะไรอย่างงี้เนาะ
ถูกต้อง คุณชุดเสื้อแดงเขาก็คิดประมาณนั้นละค่ะ เพราะว่าตามเวทีนางแบบแบบระดับโลกเนาะ
ค่ะ
ถ้าคนล้มปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีการเดินเข้ามาเหมือนพยุงหรือช่วยแบบนี้
ช่วยเหลือ
ใช่ค่ะ ยังไงก็ตามนะ คุณชุดเสื้อแดงเขาก็มีการส่ง message มาขอโทษน้องโอลิฟด้วย
อ๋อก็แปลว่าขอโทษเคลียร์เรียบร้อยแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรกันแล้วนะ
ค่ะ ไม่น่ามีปัญหา